วันนี้ได้เวลาออกไปข้างนอกอีกแล้วให้ชมบรรยากาศเดิมๆ เริ่มเปลี่ยนแปลงเยอะ จ้ะสองข้างทาง วันนี้ครึ้มๆ น้องฝนมาก็จะมาตอนบ่ายๆนั่นแหละ บรรยากาศอึมครึมนะคะ ป่าไม้เยอะ ตอนช่วงนี้เขาก็ปลูก อะไรเยอะแล้วแหละ เพราะว่าไม่ปลูกไม่ได้เสียภาษีเยอะ ต้องปลูกต้องทำสวน บรรยากาศ ถนนที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็บางนาตราด ที่น้ำท่วมเยอะๆนะ ฝนตกคราวที่แล้ว ถ่ายรูปที่บ้านงานบุญบั้งไฟ รูปพี่สาวรูปใครต่างๆที่สวยๆ ลูกหลาน ไม่ได้เลยไฟล์เสียหมดเลย ไฟล์รูปไม่เปิดไม่ได้ ตอนนั้นซื้อไอ้นี่มาไง อะไรนะเฮีย memory อะ CD card ดาวน์โหลดคลิป ดาวน์โหลดวิดีโอไปเก็บไว้คิดอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ทำให้รูปไฟล์รูปเสียหายหมดเลยถ่ายใหม่ หายหมด ถอดทิ้งละ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเมกะ ฝั่งนี้ก็เป็นโลตัส อันนี้เราจะไปแมคโคร รู้สึกว่ามันมืดนะ มืดไหมทุกคน บรรยากาศเดิมๆนะจ๊ะ วันนี้รถไม่เยอะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์
แต่แม่ก็
จันทร์ที่ 2 มิถุนา
เป็นเดือนที่
ซ่อมทางอีกแล้ว เบาๆเบาๆเบาๆรถจะออก ทางกลับบ้านเรา กาญจนา ไปลง หมายเลข1จ้ะ ทางด่วนตรงนี้นะเยอะมากเลย ทางใครทางมันนะ อ่านป้ายดีๆแล้วกัน แต่ไม่ยากหรอก ถ้าเราชินแล้วเราก็จะรู้ ป้ายบอกทางชัดเจน ลงขึ้นไปใหม่ๆ เขาก็จะมีทางลงให้ แต่ถ้าลง จากทางลงให้ที่เขาจัดไว้ให้ก็ยาวเลย หาทางกลับเอาเอง ประมาณนี้ไม่ยากหรอกจ้ะ บางนาตราดที่ฝนตกแล้วก็น้ำก็ท่วมเยอะ นี่ถ้าเป็นทางแบบนี้นะคะ เราขับตรงไปเลย เส้นตรงอย่างเดียว ถ้าเขามาเขาจะเบียดเข้าทางสายหลักใช่ไหม เขาก็จะตีไฟ เขาจะเข้าของเขาเองเลย เราอยู่ในเส้นตรงของเรา ตรงไปจนถึงแมคโครเลย พวกนี้เขาจะเบียดออกของเขาเอง เบียดเข้าขวาของเขาเอง เราตรงไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปนี่ เราได้เลนของเราแล้วตรงไปเลยนะคะ ไม่ยาก นี่ ไปจนกว่าถึงแมคโครนี้รถใหญ่มาเขาก็จะเบียดมา เขาจะเบียดเนี่ยเวียงสุดยอด <laughs> ตีท้ายด้วย นี่ค่ะต้องระวังนะ ระวังนิดนึง เรารถเล็กเราอย่าไปใกล้เขามาก นั่นแหละการขับรถ เราได้ นี่ตรงนี้เขาขีดเลนให้ใหม่ชัดเจน แล้วเมื่อก่อนเลนตรงนี้ไม่ค่อยชัด พอเที่ยงคืนตีหนึ่ง เขาก็จะมาขีดให้เราเนาะ เราขับขี่ปลอดภัย นี่ค่ะ ขับออกไป ถ้าเราตรงไปเลยนะคะ เส้นนี้เป็นบางนาตราด จากบางนาถึงจังหวัดตราด เรียกว่าบางนาตราดนะจ๊ะ ขับไปถึงนู่นแหละ คลองลึกออกไปถึงเขมรได้เลย เส้นนี้ ยาวไปเลยนะคะ บ้านเราก็อยู่ใกล้แมคโครนิดเดียว แมคโครบางพลีหรือเราจะไปแมคโครศรีนครินทร์ก็ได้ ถ่ายให้เห็นกันยาวๆไปเลยนี่ เขาตีออกขวาตรงนั้นไม่ทัน เขาก็มาออกตรงนี้ได้ นี่ค่ะ เขาจะทำเอาไว้ดีมาก ถนนหนทาง เขาเข้าตรงนั้นไม่ได้ เขาก็มาเข้าตรงนี้ เขาจะเข้าสายหลักข้างในอะนะ นี่ เราอยู่ทางขนาน อันนี้เขาเรียกว่าทางขนาน ที่เราขับอยู่ตรงนี้เรียกทางขนาน เข้าสายหลักก็เข้าตรงนู้นเลย แต่เดี๋ยวนี้กฎหมายเขาควบคุมนะ เขาไม่ให้ขับไว ไม่ให้ขับไวนะคะ สมัยก่อน โอ้ย เส้นนี้เหยียบกันปืดปาดปืดปาด นี่เดี๋ยวนี้เขาก็ต่างคนต่างก็ ไปตามกฎหมายบังคับ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ ขับไม่ไวหรอก พอมาถึงตรงนี้เราอยากตรงไปก็ได้ หรือเราจะเข้าขวาก็ได้ ส่วนมากก็จะตรงยิงยาวจาก หน้าบ้านมาถึงนี่เลย เลนเดียวจบได้นะ ค่อยๆไป ตรงนี้มาถึงกิ่งแก้วแล้วนะจ๊ะ กิ่งแก้ว รถ เศรษฐกิจดีๆนะคะทุกคน กิ่งแก้วจะเป็นเส้นทางที่มี รถเครนเยอะมาก เขาจะเลี้ยวเข้าไปเส้นนี้นี่ ซ้ายมือพี่นี่ที่รถปิกอัพกำลังตีไฟแมบแมบแมบนี่ นี่ถนนกิ่งแก้วสายนี้แหละ เนี่ยที่รถเครนรถตู้คันใหญ่ๆกำลังเลี้ยวเข้าไป ถนนเส้นนี้เป็น ถนนที่มีการขนส่ง เยอะมาก นี่เราตรงไปเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวแมคโครนี่ตลาดกิ่งแก้วค่ะ ตรงนี้เข้าไปกิ่งแก้ว นี่รถเครนก็จะออกมาจากเส้นกิ่งแก้วเยอะมาก รถหัวลากอะนะ นี่ถึงแล้วนี่ตลาดตรงนี้เป็นตลาดใหญ่มากเลยนะ สมัยก่อนจะรุ่งเรืองเนาะรถตู้จะออกไปบางแสนพัทยามารอขึ้นตรงนี้ได้เลยนี่ ท่ารถใหญ่ นี่ไงรถตู้ที่เขาจะออกไปบางแสนพัทยานี่ค่ะ มาขึ้นตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าแมคโคร เนี่ยรถสวนเลนมาอย่างนี้ก็อันตราย ถึงแมคโครแล้ว เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว